ในสงครามตะวันออกจนทำให้ คนตะวันออกคนอเมริกาคนมุสลิมเกลียดคนไทยไปถึงวันนี้ลามมาถึงเหตุการณ์ในภาคใต้นั่นเป็นความเสียหายที่ทักษิณได้ก่อขึ้นเพราะทักษิณเอากองทัพของชาติไปผูกพันกับตะวันตกตะวันตกมันถึงให้การสนับสนุนทักษิณสื่อตะวันตกถึงให้การสนับสนุนทักษิณ
นี่ครับคือสิ่งที่พี่สุทินพูดนะครับเมื่อกี้ที่ผมจั่วหัวไว้แต่ตอนแรกจริงๆถ้าเราเปรียบเทียบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับที่เราทำ demonstration หรือว่าทำการประท้วงอยู่เนี่ยนะครับ แล้วเมื่อเทียบกับยูเครนนะครับจริงๆเป็นภาพเดียวกันเลยครับเป็นภาพเดียวเป็นภาพซ้อนกันเลยครับแต่สหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าตัวเองเป็น superpower เป็นมหาอำนาจเนี่ยบอกว่าคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยทำผิด ไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพการเลือกตั้งแต่สหรัฐอเมริกาต้องใช้คำว่าเสือกสนับสนุนยูเครนแล้วบอกว่ายูเครนทำถูกบอกว่ายูเครนเนี่ยทำถูกต้องผมตั้งคำถามไปแบบนี้กับอาจารย์ที่สอนรัฐศาสตร์อยู่ในอเมริกาหลายคนที่ผมพอจะรู้จักผมบอกว่าเฮ้ย you ช่วยบอกลูกศิษย์ you ในมหาวิทยาลัยได้ไหมว่าถ้าอเมริกาทำตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยความเป็นมหาอำนาจมันจะไม่เหลือ อาจารย์ที่ผมรู้จักที่ผมเป็นเพื่อนด้วยแล้วบางคนก็เป็นอาจารย์ผมก็บอกว่าเออ you ไม่ต้องไป worry ครับคนที่เขาฉลาดเขาไม่เคยเชื่ออเมริกาอยู่แล้วยกเว้นคนที่มันโง่ๆมันก็เชื่ออเมริกาเพราะฉะนั้นเรายืนยันนะครับว่าถ้าเราเทียบแค่กรณียูเครนกับประเทศกรณีของประเทศไทยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นกรณีเดียวกันแต่อเมริกาเป็น double standard เป็นทวิมาตรฐานเป็นสองมาตรฐานบอกว่าเราทำผิดแต่บอกว่ายูเครนทำถูกสาเหตุที่มันบอกว่าเราทำผิดเพราะว่า เขาคำว่าเขาคืออเมริกากับคุณทักษิณเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันในเรื่องของการเอาผลประโยชน์ของประเทศไปค้าขายแลกเปลี่ยนกันเพราะฉะนั้นเมื่ออเมริกาได้ผลประโยชน์ของประเทศไทยเราเห็นว่าคุณทักษิณเป็นคนที่ยื่นผลประโยชน์ให้กับอเมริกาได้อเมริกาจึงเข้าข้างคุณทักษิณเช่นเดียวกันครับในกรณีของยูเครนเนี่ยอเมริกาโกรธมากที่ผู้พูดง่ายคือคนที่ขึ้นมาประท้วงรัฐบาลยูเครนเนี่ย บอกว่าจะออกจาก สหภาพยุโรปออกจาก อี ยู นะครับแล้วจะไปอยู่กับรัสเซียผมถามว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าอเมริกากับรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจที่คู่กันมาแล้วก็แข่งเรื่องผลประโยชน์กันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมถึงบอกว่าอเมริกาก็คือประเทศที่โอเคแน่นอนเราไม่เราไม่เราไม่ว่าเขาครับเขาเป็นมหาอำนาจแต่ผมย้ำนะครับว่าการเป็นมหาอำนาจแบบอเมริกาเนี่ยไม่สามารถที่จะโกหกคนไทยซึ่งมีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องระหว่างประเทศของอเมริกาได้เรารู้ว่าอเมริกาเนี่ย ทำการที่เราใช้คำว่า intervention หรือแทรกแซงกิจการภายในของประเทศทุกประเทศมาแล้วทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยในยุคสงครามเย็นเราก็โดนอเมริกาแทรกแซงนะครับ สมัยจอมพลปจอมพลสฤษดิ์และกันจอมพลสฤษดิ์เนี่ยจะเห็นได้ชัดสุดนะครับเราโดนอเมริกาแทรกแซงมากมายแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งคนไทยก็ต้องยอมหลับตาข้างหนึ่งเพราะว่าการทะเลาะกับมหาอำนาจซึ่งเป็นนักเลงอันธพาลเนี่ยบางทีก็ไม่เป็นผลดีแต่ผมย้ำนะครับปัจจุบันเนี่ยอเมริกายังเป็นมหาอำนาจอยู่ก็จริงแต่คนไทยก็ไม่ได้หมายความว่าจะก้มหัวและยอมให้อเมริกาเอาตีนมาเหยียบหัวคนไทยเพราะฉะนั้นผมย้ำนะครับว่าสิ่งที่อเมริกาพูด เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของอเมริกา ซึ่งนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ให้ผลประโยชน์กับอเมริกาได้ อเมริกาจะถือหางคนนั้น ลองคุณสุเทพลองประกาศสิครับบอกว่าจะขายแก๊สธรรมชาติให้กับอเมริกา หรือว่าจะยกทรัพยากรธรรมชาติของไทยทั้งหมดให้กับอเมริกา อเมริกาก็ต้องหันมาสนับสนุนคุณสุเทพเหมือนกัน แต่ผมถามว่าคนอย่างเราหรือครับจะต้องขอความร่วมมือ ขอความช่วยเหลือจากอเมริกา เรามีตีน เรามีมือและเรามีสมองครับ เราช่วยตัวเองได้ครับ เราช่วยตัวเองได้แน่ๆครับ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องฟังอเมริกามากนัก แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ฟัง แต่อะไรที่มันไม่เข้าท่าเราก็ไม่ฟัง และเราก็พร้อมที่จะตอบโต้ครับ
ที่เราพูดกันมาทั้งหมดนั้นเราพูดแต่ในแง่ลบของสื่อในเวลาเดียวกัน เหรียญย่อมจะมีสองด้านในขณะที่สื่อตะวันตกเนี่ยกำลังโจมตีให้ร้ายกับมวลมหาประชาชนยังมีสื่อตะวันตกอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่น้องกำลังลุกขึ้นมาท้าทายสื่อเลวร้ายพวกนี้ลุกขึ้นมาเขียนข่าวเสนอความเป็นจริงสนับสนุนการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนและสนับสนุนประชาธิปไตยในประเทศไทยเชิดทูนสถาบันกษัตริย์ครับกลุ่มเหล่านี้มันเป็นสื่อกลุ่มใหม่ที่ปรากฏตัวขึ้นมาครับพี่น้องครับ
สองด้าน
อย่างเช่น รัสเซียทูเดย์ รัสเซียทูเดย์อาจจะเป็นสื่อในเครือข่ายของประเทศรัสเซียอาจจะไม่ ไม่มีความพอใจกับประเทศตะวันตกด้วยสาเหตุอะไรไม่ทราบ รัสเซียทูเดย์เสนอข่าวทุกครั้งให้การสนับสนุนการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนตลอดครับพี่น้องครับ รัสเซียทูเดย์เสนอข่าวทุกครั้งเขาจะบอกว่าประเทศไทยนั้นลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศเพื่อประชาธิปไตยลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อโค่นล้มอำนาจเผด็จการทรราชที่มาจากการเลือกตั้ง
Russia Today เนี่ยเวลาท่านดูในทีวีเนี่ยนี่ดูได้นะฮะตัวย่อคือ อาร์ ที นะฮะเข้าไปดูได้ในพวกเคเบิลเนี่ยมีดูอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ
แล้วสื่ออีก กลุ่มหนึ่งสื่อที่ชื่อว่า Global Research แล้วก็ New Asia Outlook
ใช่ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมี Press ที วี Press ที วี ของอิหร่าน Press ที วี ของอิหร่านให้การนำการเสนอข่าวเป็นความเป็นจริงของมวลมหาประชาชนตลอดมาแล้วเสนอข่าวความชั่วร้ายของระบอบทักษิณตลอดมาอาจจะเป็นเพราะว่า สื่อของอิหร่าน ฉบับนี้ มีความไม่พอใจมีความขัดแย้งกับอเมริกาตลอดมาเพราะว่าเราจะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยแม้แต่ทูต ยู เอ็น ที่ไปจากอิหร่านอเมริกายังระงับไม่ให้ออกวีซ่าให้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาพูดถึงสื่อที่ให้การสนับสนุนของมวลมหาประชาชนสื่อที่เสนอข่าวความเป็นธรรมนั้นผมจะยกตัวอย่างให้เห็นเหมือนกับที่อาจารย์เฉลิมชัยได้ยกตัวอย่างเรื่องยูเครนให้เห็นว่าสื่อเหล่านี้เสนอเสนอข่าวความเป็นจริงอย่างไรให้ความเป็นธรรมแก่มวลมหาประชาชนอย่างไรให้ความเป็นธรรมแก่ประเทศชาติอย่างไรครับ
จริงๆสื่อมีสองชนิดจริงๆนะครับผมยืนยันว่าทุกวันเนี่ยคนที่อาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยชำนาญมักนะฮะแต่ผมยืนยันว่าลอง search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตดูอย่างที่พี่สุทินพูดเมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที หรือ Russia Today นะครับไม่ว่าจะเป็น Press News ไม่ว่าจะเป็น Global ทั้งหลายที่พี่สุทินพูดเนี่ยนะครับ เราไม่ได้หมายความว่าเรายินดีนะครับที่เขามาสนับสนุนเราหรือเชียร์เราแต่ผมยืนยันครับว่าความเป็นสื่อเนี่ย คุณจะมองอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมองสองด้านถ้าคุณจะวิจารณ์เราก็ได้แต่ขณะเดียวกันคุณต้องวิจารณ์เราด้วยความเป็นธรรมอย่ามาเต้าข่าวอย่ามาใส่ไข่เราเพราะเรายืนยันว่าเราทำด้วยความถูกต้องถ้าคุณเห็นว่าเราทำไม่ถูกต้องคุณต้องวิจารณ์มาแต่สิ่งที่พี่สุทินพูดนะครับในโลกเนี่ยมันมีสื่ออยู่สองกลุ่มและกลุ่มที่พี่สุทินพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นสื่อที่คุณทักษิณเข้าไปคุมเขาไม่ได้ครับเข้าไปคุมเขาไม่ได้จริงๆฮะและเขาก็ไม่ยอมให้คนอย่างคุณทักษิณหรือทรราชหน้าไหนเข้าไปคุมเพราะฉะนั้นมันก็ยังโชคดีที่เรามีคนสองฝั่งให้ข้อมูลสองฝั่งและคนที่ดูอย่างรอบด้านก็จะได้ข้อมูลอย่างรอบด้านส่วนคนที่ดูด้านเดียวอันนั้นช่วยไม่ได้ครับเขายังต้องการคนที่ดูด้านเดียวก็ได้ข้อมูลด้านเดียวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับเวลาดูข่าวต่างประเทศเนี่ยกรุณาดูให้รอบๆดูให้ทั่วๆแล้วก็ดูว่าใครเป็นใครคนที่เขียนตกอยู่ใต้อำนาจเงินของคุณทักษิณมากหรือน้อยเราก็จะรู้ความจริงในเรื่องนี้ด้วยครับ
ผมจะให้ตัวอย่างที่เขาเขียนความเปรียบเทียบของตีสองหน้าของความเช่าเล่ห์ของตะวันตกในบทความชิ้นล่าสุดที่โทนี่คาทากุชิได้เขียนวิเคราะห์การเมืองในประเทศไทยในบทความที่ว่าการประท้วงในประเทศไทยกับในประเทศยูเครนยูเครนจะจบลงอย่างไร รายงานชิ้นนี้ก็เขียนว่า ไม่มี ตัวอย่างของความเช่าเล่ห์ตีสองหน้า ความปลิ้นปล้นของโลกตะวันตก ตัวอย่างไหนได้ดีเท่ากับการชุมนุมประท้วงทางการเมืองของที่เกิดขึ้นสองประเทศก็คือที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและที่เกิดขึ้นในยูเครน เขาบอกว่าการประท้วงของคนสองประเทศนี้เกิดขึ้นพร้อมกันก็คือเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การประท้วงของคนพวกนี้บางครั้งผู้ประท้วงก็ได้ใช้กำลังเข้าไปรื้อถอนเอากับ แบรีเออร์ที่กั้นไว้กับหน่วยงานต่างๆเหมือนกันการประท้วงของคนสองกลุ่มนี้บางครั้งข้อเข้าไปยึดสถานที่ราชการอาคารบ้านเรือนของสถานที่ราชการเหมือนกัน แต่การประท้วงของคน สองกลุ่มนี้ต่างกันตรงที่การประท้วงในรัสเซียในยูเครนนั้นเขาประท้วงเพื่อที่จะ ให้ยูเครนนั้นเลือกเอาว่าจะอยู่กับ ตะวันตกอยู่กับ อี ยู อยู่กับยุโรปหรือไปอยู่กับยูเครนเพราะนั้นตะวันตก อเมริกโดยการนำอเมริกานั้นต้องการให้ยูเครนนั้นอิงเข้ากับ อี ยู ก็เลยส่งกำลังส่งกำลังเงินส่งกำลังอาวุธส่งกำลังคนเข้าไปช่วยผู้สนับสนุนในยูเครนเพื่อจะโค่นล้มรัฐบาลของยูเครนที่ เข้าข้างรัสเซีย แต่ในประเทศไทย นั้น ประเทศไทยก็มีการชุมนุมของมวลมหาประชาชนที่มาจากทุกชนชั้นมาจากทุก หมู่เหล่าของสังคมรวมกันเป็นมวลมหาประชาชนลุกขึ้นมาประท้วงเพื่อที่จะโค่นล้มรัฐบาลทรราชรัฐบาลช่อฉนแต่อเมริกาและ อเมริกาและตะวันตกเห็นว่าการประท้วงในประเทศไทยนั้นเป็นการประท้วงนายทุนที่อยู่ข้างพวกเขาอเมริกาและตะวันตกถึงเข้าข้างรัฐบาลแทนที่จะเข้าข้าง ประชาชนเหมือนในรัฐเหมือนในยูเครน
นี่คือสิ่งที่พี่สุทินพูดนะครับคือคืออเมริกาเนี่ยผมจริงๆก็ไม่อยากว่าครับในฐานะที่คนสอนรัฐศาสตร์ครับประเทศใดก็ตามก็ต้องถือ national interest หรือว่าผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญเพียงแต่ว่าอเมริกาเนี่ยถือผลประโยชน์ของตัวเองมากเกินไปจนลืมความถูกต้องในเวทีการเมืองโลกเพราะฉะนั้นอย่างที่เรากำลังบอกนะครับยูเครนและไทยเนี่ยการประท้วงเหมือนกันทุกอย่างอเมริกาสนับสนุนยูเครนแต่ต่อต้านไทยผมถามว่าถ้าคนที่มีสติปัญญาแล้วคิดได้ไม่จำเป็นต้องเรียนจบปริญญาเอกนะครับจบปริญญาตรีหรือไม่ต้องจบปริญญาตรีก็ได้เราก็เห็นได้แล้วครับว่าสิ่งที่เหมือนกันแต่อเมริกาทำเป็น double standard นั่นแสดงว่าตัวอเมริกาเองไม่มี standard และที่มากกว่านั้นคือเป็นการชี้เห็นว่าอเมริกาเข้าไป intervention หรือแทรกแซงกิจการภายในของไทยเพราะตัวเองเนี่ยรู้ดีว่าถ้ายังมีสัมพันธไมตรีอันดีกับคุณทักษิณเนี่ยอเมริกาจะได้ผลประโยชน์จากประเทศไทยมากกว่าการมีสัมพันธไมตรีที่ดีกับฝั่งของเราผมไม่เรียกว่าฝั่งเราเป็นฝั่งคุณสุเทพนะครับผมเรียกว่าฝั่งเราเป็นฝั่งประชาชนเราและคุณสุเทพคิดเหมือนกันนะครับผมยืนยันตลอดเวลานะครับเรามาที่นี่ไม่ใช่มาเพราะคุณสุเทพจูงจมูกเรามานะครับเรามาเพราะเราคิดเองเรามาเพราะเราเป็นห่วงบ้านเมืองและเรามาเพราะเรารักความถูกต้องครับ ไม่เหมือนกันนะครับเราไม่ใช่ใครที่จะให้จูงจมูกเราได้ เราและคุณสุเทพคิดเหมือนกันเราจึงมาช่วยกัน ผมจะไม่พอใจทุกครั้งที่มีคนบอกว่าอีพวกที่ขึ้นเวทีเนี่ยคุณสุเทพจูงจมูกผมบอกขอโทษนะฮะตีนกูมีฮะสมองกูก็มีฮะ กูเดินมาเองได้ ไม่จำเป็นต้องจูงจมูก และผมขึ้นมาบนเวทีก็ไม่เคยหารือกับคุณสุเทพว่าจะพูดเรื่องอะไรเราอยากพูดในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นพอแล้วครับเพราะฉะนั้นผมฝากไปบอกทุกคนนะครับที่บอกว่าคนที่อยู่ที่นี่คนที่ขึ้นเวทีถูกคุณสุเทพจูงจมูกอันนั้นต้องกลับไปดูจมูกตัวเองและจมูกคุณพ่อของตัวเองว่าใครจูงมานะครับ
สิ่งที่สื่อฉบับนี้เสนอข่าวความเป็นจริงเสนอความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นเขาเสนอข่าวสวนทางกับสื่อตะวันตกที่รับใช้ระบอบทักษิณในแง่ที่ว่าสื่อของ สื่อที่สนับสนุนระบอบทักษิณนั้นมักจะเสนอข่าวไปในทำนองที่ว่าประเทศไทยถึงจุดอับแล้วประเทศไทยกำลังมุ่งเข้าสู่สงครามกลางเมืองอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่สื่อฉบับนี้ได้เขียนบทสรุปไว้ว่าการประท้วง สงครามการประท้วงในยูเครนกับประเทศไทยจะจบลงอย่างไรเขาจะสรุปลงว่าการประท้วงในยูเครนนั้นจะจบลงด้วยความหายนะกับประเทศชาติเพราะว่าขณะนี้ อิทธิพลของตะวันตกกำลังเสื่อมลงไปทั่วทั้งยุโรปและทั่วโลกแม้แต่ในยูเครนเอง กลุ่มที่ตะวันตกสนับสนุนนั้นก็ยึดอำนาจอยู่ได้แต่เพียงในกรุงเคียฟเท่านั้นส่วนที่นอกเมืองออกไปนั้นทางทางตะวันออกก็กำลังจะถูกยึดโดยกลุ่มที่สนับสนุนรัสเซียในเมืองไมในเมืองไมเครียข้อ ข้อถูกยึดโดยรัสเซียไปแล้วเพราะนั้นจุดจบของยูเครนก็คือจะต้องล่มสลายเพราะมหาอำนาจแย่งกันเข้าไปกอบโกยผลประโยชน์ แต่จุดจบของประเทศไทยนั้น จะต่างกันอย่างไร จุดจบของประเทศไทยนั้นสื่อฉบับนี้ได้วิเคราะห์ไว้ว่าจุดจบของประเทศไทย ข้อพูดได้คำเดียวว่า ชีวิตทางการเมืองของทักษิณและระบอบทักษิณได้ตายไปแล้ว เขาบอกว่าเขาฟันธงว่าที่สื่อตะวันตกได้เขียนข่าวตลอดมาว่า ปลุกระดมว่าจะมีสงครามกลางเมืองในประเทศไทยนั้นเขาฟันธงเลยว่าสงครามกลางเมืองจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย